สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจสันยูเอวันนี้นะฮะเจสันก็อยู่ในตัวเมืองแซนดิเอโกหรือดาวเทาแซนดิเอโกนั่นเองูบรรยากาศที่เมืองนี้คือสวยงามมากเลยทุกคนนะฮะวันนี้เราก็นั่งรถไฟมาจากที่หมาที่าจนถึงสถานรถไฟตรงนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเดินชมทัวร์บรรยากาศของเมืองนะว่าเมืองแซนดิเอโกนั้นจะมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะฮะรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ คนเห็นเลยนะครับก่อนนี้คือเมืองบรรยากาศคือดีมากนะฮะทั้งตึกเอ่ยตัวสถาปัตยกรรมต่างๆนี่คือบรรยากาศดิสไปเลยแต่แต่แต,แต,แต,แต่ที่แฟนเดียโกเองก็มีมุมมืดเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือย่านโฮมเลสหรือก็คือย่านของคนไร้บ้านเองซึ่งเดี๋ยววันนี้จะสันจะพาไปดูในคลิปนี้และว,ว่าโฮมเลสนะฮะในใจกลางเมืองของอเมริกาที่แฟนเดียโกเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างรอชมกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในตัวเมืองแซนดิเอโกในวันนี้นะครับและนี่เลยทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นย่านของโฮมเลสหรือคนไร้บ้านอยู่กันเองเราจะเห็นเลยว่ามีคนมาตั้งเต็นท์นอนอยู่กันริมข้างถนนเนี่ยเป็นจํานวนมากเลยทีเดียวโดยเราสามารถเห็นโฮมเลสได้แบบนี้ในหลายเมืองใหญ่ของอเมริกาอย่างเช่นนิวยอร์กลอสแอนเจลิสหรือแม้แต่แซนดิเอโกที่เราอยู่นี่เองนะฮะโดยประชากรของโฮมเลสเนี่ยเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากเลยทุกคนนะฮะ แล้วทำไมจำนวนประชากรขนคนไร้บ้านถึงได้มีจำนวนเพิ่มขึ้นในอเมริกามันมีหลากหลายสาเหตุมากเลยทุกคนเดี๋ยวมารอชมกันนะครับว่าทำไมถึงมีคนไร้บ้านเยอะขึ้นนั่นเองทุกคนคือ h o โฮมเ s สที่นี่เยอะมากในแซนดิโก้นะฮะโดยเฉพาะแถวดาวทาหรือใจกลางเมืองเนี้ย แบบเยอะสุดเลยจะมีแบบคนตั้งเต็นนะฮะนอนกาลางถนนเนี่ยคือเต็มไปหมดเลยส่วนตัวก็คือไม่กล้าดเดินเข้าใกล้ตรงนั้นเพราะความอันตรายมากแล้วก็เลยอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ซูมนะฮะถ่ายกล้องแบบซูมแทนนะทุกคนนะให้เห็นบรรยากาศนะว่าที่อเมริกานะั้นนะฮะสภาพของอคนไร้บ้านหรือว่าการมันอยู่ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างน,นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็พาชมเมืองด้วยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างหลังจากนี้เนาะอะร่อยตั้ได้เลย สาเหตุที่ทําให้คนเหล่านี้กลายเป็นคนไร้บ้านนอนข้างถนน nominated. แบบนี้มันมีหลากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือการใช้ชีวิตของตัวเองนั่นเองอย่างเช่นนะฮะตกงานเพราะว่าค่าเงินเฟ้ออะไรต่างๆคือเพิ่มขึ้นหนักมากทําให้เป็นหนี้แล้วก็ต้องออกมาอยู่ข้างถนนหรืออีกสาเหตุหนึน่งก็คือเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้เองนั่นก็เป็นเพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันที่ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเนาะแล้วก็เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้เพราะมันเป็นอิสระมากกว่านั่นเอง เอาละครับทุกคนเละนี่ก็คือเป็นย่านคนไร้บ้านหรือก็คือโฮมเลสที่แซนดิเอโกนะทุกคนมันจะอยู่ใจกลางเมืองเลยส่วนใหญ่เนาะอ่าก็คือประมาณนี้เลยส่วนตัวเงที่บอกไปเนาะไม่กล้าเข้าใกล้จริงๆื็ต้องอยู่ห่างๆแล้วก็สูมกล้องเข้าไปแทนทุกคนเนาะให้ชมบรรยากาศว่าโฮมเลสหรือคนไร้บ้านเนี่ยเขาอยู่กันยังไงนะฮะบ้านของเขานะฮะการใช้ชีวิตต่างๆนานานั่นเองอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะจะพาชมบรรยากาศของเมืองแซนดิเอโกที่เหลือเล็กๆน้อยๆเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างในนะย่านต่างๆเนาะอ่าเราชมกันได้เลยครับ หลังจากนี้จะสันคิดว่าจะไปที่ย่านเ i t ด l อิตาลีแล้วก็คืออิตาลีเล็กนั่นเองนะฮ <Yeah. S 1> ะ,ะที่นั่นตอนที่นั่นรถไฟเมื่อกี้ก็คือเห็นคนคลึกคลืนมากแล้วก็ค่อจะไปถ่ายทำในกาให้ผู้คนได้รับชมกันนะฮะว่าที่นั่นมีอะไรบ้างในวันนี้เป็นวันสําคัญอะไรหรือเปล่าเนาะก็จะพาทุกคนไปชมกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็คือตอนนี้หลงทางมากกําลังจะหาสถานีรถไฟซึ่งเราอยู่ถนนที่ Fifth Avenue หรือถนนที่หถูกไหมถ้าไปมาสายไทยซึ่งนั่นแหละทุกคนสถานีรถไฟมันควรจะอยู่ถนนนี้ Fifth Avenue แต่เราไม่รู้ว่สถานีรถไฟมันอยู่ตรงไหนไงเนี่ยหลงทางทุกคนล่าสุดแบบ what เออเนี่ยเป็นเด็กหลงแล้วนึงเดี๋ยวต้องหาสถานีให้เจอก่อนทุกคนไม่งั้นคือแบบไปไหนไม่ได้ แล้วก็เดินมาถึงที่สถานีแล้วถึงจะไม่ใช่สถานีฟิฟแอเวนก็จริงนะฮะแต่ก็เป็นสายเดียวกันสายเสียมเงินเนาะที่เราจะเดินทางไปที่รีเด l อิตาลีนั่นเองซึ่งต้องรอรถไฟอีก13นาทีโอ้โหก็นานอยู่นะอ่ะวมรถไฟจะมาแล้วนะข้างหลังทุกคนดูสินี่เห็นไหข้างหลังนะั้นแต่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สายที่เราจะขึ้นเนาะหรือเปล่านะฮะเพราะออรนไลนเขาบอกเลืสองนาทีเอออันนี้ไปออรนไลน์ไปคอร์ทเฮาส์ทึกคนคนละสายกาันซึ่ง ไม่ใช่ที่เราจะไปเนาะออของเราอีก13นาทีทุกคนก็รอวนไปตอนนี้นะฮะอ่า ุวมนะทุกคนเจสันก็นไม่ไดรอรถไฟที่สถานีเมื่อกี้พเพราะเหลือกตั้ง13นาทีเนี่ยก็เลยเดินมาที่สถานรถไฟข้างหน้าเลย mm hmm. เผื่อมันร่นระเวลาแล้วก็ฆ่าเวลาไปได้นะฮะคิดว่าน่าจะดีกว่าแล้วทุกคนแล้วก็ได้ชมบรรยากาศของเมืองเพิ่มเติมด้วยอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้พอหลังจากขึ้นรถไฟเสร็จปุ๊บนะเราไปลงที่รีโดอิตาลีแล้วก็จะพาชมบรรยากาศของย่านนั้นว่าเป็นยังไงบ้างได้ยินมว่าย่านนั้นคือดีแล้วก็ไนท์มากทุกคนอ่ามาดูซิว่ามันจะจริงหรือเปล่านะฮะได้ยินเข้ามาโอเครอชมได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเจสันก็เดินทางเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมายอะไรเลยก็คือเดินชมเมืองวนไปแล้วก็เปลิ่สถานีรถไฟวนไปทุกคนนี่คือเดินมาผ่านมาหลายสถานีบ้างถ้าจะเดินขนาดนี้นะไปเดินไปถึงลิตเตอตาลีเลยไม่ดีกว่าหรือเจสันนี่ล่าสุดคือมาถึงสถานีอเมริกาพลาซ่าซึ่งอยู่ติดกับสถานีกลางนะฮะนี่นี่คือสถานีกลางรถไฟของซานเดเอโกชื่อว่าซานตาเฟดิโปนั่นเองโหมาไกลขนาดนี้เดินไปเลยไมเจสัน โดยสุดท้ายและวเจะสันก็ตัดสินใจที่ขึ้นสถานีซานตาเฟดิโปซึ่งเป็นสถานีกลางของซานดิเอโกนะครับและสถาปัตยกรรมของเขาคือมีความเป็นเอกลัก,กษณ์แล้วก็สวยงามมากเลยทุกคนนี่คือรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ที่อเมริกาเลยทุกคนคือแบบมันดีมากนะฮะ เดี๋ยวรอรังรถไฟสักแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคนแล้วจะไปถึงลิตเติลอิตาลีกัน <c oughs> ความเปลี่ยนสถานีรถไฟไปมาสุดท้ายก็เดินมาถึงสถานีรถไฟกลางอะทุกคนคือเลยมาหลายสถานีมากนะฮะอันนี้เป็นสถานีรถไฟกลางที่แซนดอโก็ี่มมชื่อว่าซานตาเฟดิโปนั่นเองอะเราจะนั่งจากตรงนี้ไปที่ลิตเติลอิตาลีแล้วกันเอาจริงนะแค่เดินจากตรงนี้ไปก็าจะถึงแล้วถ้าเดินมาขนาดนี้จะแบบโอ้โหลงทุนขนาดไหนไม่เป็นไรอันนี้จะขอนั่งรถไฟเอาประสบการณ์และก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่ลิตเติลอิตาลีนะครับ สรดวนะทุกคนจากสถานีเมื่อกี้นั่งมาแค่สถานีเดียวเอาจริงๆนะเมื่อกี้เดินมาขนาดนั้นแล้วว่าเดินมาก็ถึงตามที่คาดไว้เลยอะเออสุดท้ายเอ,อิมนั่งมาแค่สถานีเดียวไม่ต้องนั่งก็ได้จะสั่นแค่เดินมาก็โอเคแล้ว เอนี่เวทุกคนเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศที่ลีโดอิตาลีนะเรามาถึงนี่แล้วทุกคนมาดูซิว่าบรรยากาศของแถวนี้จะเป็นยังไงบ้างมาชมกันได้เลยครับผมเอาแล้วครับในที่สุดเราก็มาถึงที่ย่านลีโดอิตาลีหรือก็คือย่านอิตาลีขนาดเล็กแล้วทุกคนดูสิแค่เข้ามาก็คือผู้คนเดินพลุกพล่านและคลึกครืคร้นกันมากเป็นย่านที่มีชีวิตชีวาเลยทีเดียวนี่ผู้คนแต่งตัวกันแบบแฟนซีมากคล้ายๆฮาโลวีนอยู่ในนียวันนี้มันมีงานอะไรเนี่ยตื่นเต้นมากเลยต้องเดินไปดูแล้ว สถาปตัตยกรรมในย่านนี้นะฮะจะคล้ายกับทางยุโรปทุกคนก็คือดูไม่เหมือนอเมริกาเลยนี่ดูสิมีธงอิตาลีประดับประดาตามย่านคือเต็มหมดเลยมีสีสันมากนี่นี่คือทางเข้าของรีเดอร์อิตาลีก็คือแบบบรรยากาศดีมากทุกคนนี่เราก็มาครั้งแรกเหมือนกันแบบมาถ่ายคลิปแล้วก็มาเจอที่นี้ครั้งแรกคือแบบสุดมากนี่ผู้คนแต่งตัวแบบโคเวอร์โอ้โหแบบสุดมากสีสันฉูดฉาดทุกคนแบบมันดีมาก this is really good vibes มันดีสุดๆไปเลย วันนี้ผู้คนมาเดินในย่านนี้กันเยอะมากจริงๆครับทุกคนแล้วก็สองข้างทางน,นะ,ะก็จะเป็นร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนนั่นเองอย่างที่เห็นนี้เลยประดับประดาไปสไตล์อิตาเลียนก็คือมันดีมากแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นส่วนใจกลางของ l ี t t ดอร์อิตซึ่งเขาตั้งเป็นตลาดนัดกันเป็นตลาดนัดที่มีชีวิตชีวามากมีของขายเยอะมากทุกคนตั้งแต่ของกิน,นเครื่องประดับดอกไม้นะฮะให้บรรยากาศสไตล์ยุโรปสไตล์อิตาลี นี้ทุกคนมีกระทั่งของสดจากฟาร์มนะครเป็นออร์แกนิกโดยตรงเลยไข่ออร์แกนิกผักออร์แกนิกผลไมออร์แกนิกคือมีหมดเลยนะแล้วก็ตรงนี้เป็นใจกลางของย่านลิตเติลอิตาลีนะฮะ mm hmm. ก็จะมีน้ำพุทุกคนออกแนวยุโรปอยู่นะ,ะนี่เหมือนไม่ได้มาอเมริกาเลยทุกคนมาที่นี่คือเหมือนได้สัมผัส ยุโรปขนาดย,ย,ย่อมๆเลยที่เขาคือมันดีมากนะฮะผู้คนก็แบบมาซื้อจ่ายจับจ่ายใช้สอยกันคือมันดีเลยเนี่ยทุกคนนะที่อเมริกาเราก็จะได้เห็นแบบย่านหลายย่างเนื่องด้วยความหลากหลายทางด้นานวัฒนธรรมและเชื้อชาตินะครับจะมีผู้คนหลากหลายเลยมาตั้งถิ่นฐานที่นี่เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นความหลากหลายอะไรแบบนี้ที่อเมริกาในหลายพื้นที่มา,มากๆเลยและนี่ก็คือย่าน Little Italy ในซานดิเอโกคลิฟฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับทุกคนมันดีมากจริงๆเราชอบมา,มากๆเลย ทุกคนคือย่านลิลิทิลี่เมื่อกี้นะฮะคือสวยงามมากนะฮะร้านอาหารแบบเป็นสไตล์อิตาเลียนเลยเมื่อกี้แล้วก็มีแบบพวกตลาดนัดด้วยทุกคนถนนคนเดินเนาะมีทั้งของกินแบบสตรีทฟู้ดนะอาหารอิตาเลียนนะ่ะทุกคนดอกไม้ต่างต่างคือแบบเฮยมันดีมากแล้วคือคนมาที่นี่เยอะมากแบบมีชีวิตชีวาเลยทีเดียวทุกคน ไม่คิดเลยว่าที่แซนเดเอโกจะมีแบบย่านเดลเรี่แบบที่มันนิ์แล้วก็สวยขนาดนี้คือเหมือนไม่ได้มาอยู่ที่อเมริกาเหมือนอยู่ที่ยุโรปอยู่อิตาลีอ่ะทุกคนแบบโอ้ยวฟ์แบบนั้นเลยมันนิ์มากเอาละครนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอของเจสันในวันนี้นะครับวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะอย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดียของเจสันนะฮะตามที่ลิสไว้บนวิดีโอนี้ด้วยนะครับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย